เล่าเขย่าโลกสวัสดีค่ะ หวั่นโลกร้อนก่อโรคระบาดใหม่ จากจุลชีพเกือบ หนึ่งพัน สายพันธุ์ซ่อนตัวอยู่ใต้ธารน้ำแข็งทิเบต จุลชีพถึง เก้าร้อยหกสิบแปด ชนิดค่ะ ถูกแช่แข็งอยู่ภายใต้ธารน้ำแข็งทิเบต โดยส่วนใหญ่ก็เป็นแบคทีเรียค่ะ แล้วก็ประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของสปีชีส์เหล่านี้ เป็นสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ไม่เคยรู้จักมาก่อน ไม่ทราบว่าจุลชีพเหล่านี้มีอายุเท่าไหร่อยู่มานานแค่ไหน ภายใต้ธารน้ำแข็งขั้วโลก มีสิ่งต่างๆซ่อนอยู่ และหนึ่งในนั้นก็คือจุลชีพที่สามารถทำให้เราเจ็บป่วยได้ นี่คือข้อเท็จจริงหนึ่งค่ะ ที่นักวิทยาศาสตร์ค้นพบมาสักระยะหนึ่งแล้วว่า ภายใต้ธารน้ำแข็งในสถานที่ต่างๆ มีทั้งแบคทีเรีย ไวรัส ปรสิต ตลอดจนเชื้อรา หลบซ่อน ถูกขัง แล้วก็จำศีลอยู่ค่ะ ในแง่หนึ่งมันก็อาจจะเป็นสมดุลของโลกค่ะ ที่กักขังสิ่งเหล่านี้เอาไว้ด้วยน้ำแข็ง หรืออาจจะเกิดจากสิ่งอื่นใดก็ตามแต่ค่ะ แต่ว่าสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ก็คือ มนุษย์กำลังปลุกจุลชีพเหล่านี้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ผ่านการเผาผลาญเชื้อเพลิงฟอสซิล จนทำให้โลกร้อนน้ำแข็งละลาย และล่าสุดนักวิทยาศาสตร์ค่ะ จาก Chinese Academy of Science ได้ค้นพบจุลชีพกว่า เก้าร้อย สายพันธุ์ที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อนเลย อาศัยอยู่ในธารน้ำแข็งบนที่ราบสูงทิเบต ผลจากการวิเคราะห์จีโนมของจุลชีพที่พบเปิดเผยว่าบางชนิดมีศักยภาพที่จะทำให้เกิดการระบาดครั้งใหญ่ ครั้งใหม่ แล้วก็ใหญ่ขึ้นจากจุลชีพเหล่านี้ที่หลุดออกมาจากเรือนจำเยือกแข็งนะคะ สถาบัน Chinese Academy of Science นี้นะคะ เขาได้เก็บตัวอย่างน้ำแข็งจากธารน้ำแข็งถึง ยี่สิบเอ็ด แห่ง บนที่ราบสูงทิเบตค่ะ พร้อมกับได้จัดลำดับ ดี เอ็น เอ ของสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กที่ถูกขังอยู่ในน้ำแข็ง สร้างฐานข้อมูลขนาดใหญ่ของจีโนมจุลชีพในชื่อว่า Tibet Glacier Genome and Gene ซึ่งนับเป็นครั้งแรกค่ะที่ชุมชนจุลชีพที่ซ่อนอยู่ภายใต้น้ำแข็งแห่งนี้ได้รับการจัดลำดับทางพันธุกรรม นักวิจัยกล่าวว่าความหลากหลายของจุลชีพในระดับนี้เป็นสิ่งที่คาดไม่ถึง เพราะการค้นพบสิ่งที่ยังมีชีวิตในธารน้ำแข็งส่วนมากยังเป็นเรื่องที่ยังหาคำตอบไม่ได้ แม้ภายใต้ธารน้ำแข็งจะเป็นสภาวะแวดล้อมที่รุนแรงสุดขั้วอย่างเช่นอุณหภูมิต่ำ การจำกัดสารอาหาร แต่พื้นผิวของธารน้ำแข็งก็ยังเอื้ออำนวยให้สิ่งมีชีวิตต่างๆดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างน่าประหลาดใจค่ะ ด้วยความไม่รู้นี้ก็เลยมีความกังวลว่าแล้วหากแบคทีเรียสามารถหลุดออกมาได้ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออาจจะนำไปสู่การเกิดโรคระบาดท้องถิ่นไปจนถึงการระบาดครั้งใหญ่ได้ค่ะ ในข้อเท็จจริงอย่างหนึ่งก็คือว่าแบคทีเรียบางชนิดเนี่ยมันก็อาจจะอยู่ได้ไม่นานเมื่อออกมาพบกับสภาพแวดล้อมภายนอก แต่ว่าในอีกด้านหนึ่งแบคทีเรียมันก็มีความสามารถเฉพาะตัวในการแลกเปลี่ยน ดี เอ็น เอ กับแบคทีเรียอื่นๆได้ด้วย ดังนั้นถึงแบคทีเรียจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่นานหลังจากหลุดจากพันธนาการ แต่ว่าพวกมันก็ยังสามารถถ่ายทอดความเป็นพิษที่ตัวเองมีไปยังแบคทีเรียอื่นๆที่พวกมันพบได้ในช่วงระยะเวลาอันสั้น ซึ่งปฏิสัมพันธ์ทางพันธุกรรมระหว่างจุลชีพเหล่านี้ล่ะค่ะ ที่นักวิทยาศาสตร์มองว่ามันอาจจะเป็นอันตรายครั้งใหญ่ ธารน้ำแข็งที่ราบสูงทิเบตมีความเชื่อมโยงกับแหล่งน้ำจืดหลายแห่งไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำแยงซี แม่น้ำเหลือง แล้วก็แม่น้ำคงคา ซึ่งเป็นต้นน้ำลำธารแก่สองประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในโลกอย่างจีนและอินเดียค่ะ ซึ่งตามหลักการแล้วโรคระบาดก็จะแพร่กระจายอย่างรวดเร็วเมื่อผ่านเข้าสู่พื้นที่ที่มีคนอาศัยอยู่เยอะ ตามที่โลกได้เห็นในช่วงของการระบาดใหญ่ของโควิด สิบเก้า นั่นล่ะค่ะ นักวิทยาศาสตร์ยังกังวลต่อไปค่ะว่าปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นนี้อาจจะส่งผลกระทบไปไกลกว่าผู้คนในทวีปเอเชีย เนื่องจากทั่วโลกมีธารน้ำแข็งมากกว่า สองหมื่น แห่ง ครอบคลุมประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของมวลดินทั้งหมดในโลก และธารน้ำแข็งแต่ละแห่งก็มีแนวโน้มที่จะมีชุมชนจุลชีพที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง ฉะนั้นไม่ว่าที่ไหนก็อาจจะพบจุลชีพที่เป็นอันตรายได้ทั้งนั้น ในขณะที่เราจำเป็นที่จะต้องเร่งลดการละลายของน้ำแข็ง ขณะเดียวกันเราก็ต้องเร่งตรวจสอบธารน้ำแข็งต่างๆด้วยเช่นกัน ในอนาคตอะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้ค่ะ หากว่าเราไม่เตรียมตัวป้องกันไว้ตั้งแต่เนิ่นๆ